รถมือสองยุคใหม่ต้องมีสิ่งนี้เท่านั้น มาครับวันนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับที่สมโภชจะออกมาบอกทุกๆคนนะครับว่ารถมือสองทุกวันนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องดูสภาพรถเป็นนะครับและคุณยังสามารถได้รถที่มั่นใจสุดๆเพราะวันนี้นะครับที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถมือสองมาตรฐานจากญี่ปุ่นนี่โอ้โหสุดยอดมากๆวันนี้ผมจะมาบอกนะฮะว่ารถของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดูอะไรบ้างเขาต้องดูเลยว่าเฮ้ยรถเนี่ยมันมีการตรวจสภาพจากบริษัทที่น่าเชื่อถือหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยไปคัดสรรบริษัทส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะฮะที่ได้มาตรฐาน J Triple A นะครับ J Triple A เนี่ยต้องบอกเลยว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอารมณ์คล้ายๆเหมือนสคบเลยนะต้องบอกแบบนี้เลยใครจะซื้อรถที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องดูมาตรฐานตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อความมั่นใจในสภาพรถนั่นเองวันนี้นะฮะผมให้ทางบริษัท Cool Inspection นะครับส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะฮะมาตรวจรถของสมโภชนะครับตรวจแบบละเอียดยิบเลย300กว่ารายการนะฮะตรวจคันนึงที่ใช้เวลา40นาทีต้องบอกว่านานมากเลยละเอียดมากเลยนะครับผมและที่สำคัญนะฮะพอตรวจมาแล้วนี่เราจะได้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ตรงนี้เลยปิ้ง ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะมีการแจ้งนะฮะว่าโครงสร้างเนี่ยดีหรือเปล่าสวยหรือเปล่านะครับมันจะมีดาวบอกเลยนะทุกคนคราวนี้เนี่ยดูรถมือสองยุคใหม่นะมาดูรถว่าชอบไหมแล้วเราก็มาดูตัวตรวจรถตรงนี้ด้วยโครงสร้าง5ดาวหรือเปล่าสภาพเครื่องดีหรือเปล่านะนี่คือยุคใหม่ของรถมือสองนะครับผมและวันนี้นะฮะที่สมโภชเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราตรวจรถของบริษัท Full Inspection นะฮะเราตรวจเยอะมากๆนะครับเกิน 50% แล้วนะฮะถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามาเราก็จะพยายามทยอยตรวจและที่สำคัญมีค่าใช้จ่ายนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นสมโภชนะครับทุกคนครบจบอุ่นใจนี่เราไม่ได้คิดมาเล่นๆนะครับคำว่าอุ่นใจเนี่ยคือคำที่เราบอกว่าให้ความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยากให้ลูกค้าของสมโภชทุกคนนะครับได้รถดีๆได้รถสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะครับผมไปใช้งานได้อย่างมั่นใจต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เราใส่ใจมากๆนะครับผมที่สำคัญนะครับผมดูสภาพรถของสมโภชแล้วเลือกชมรถของสมโภชแล้วเรายังมีดอกเบี้ย 1% ตลอดสัญญาอยู่นะครับใครอยากได้โปรนี้รีบทักเข้ามาด่วนๆใครดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากๆกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับนี่ผมจะพามาดูตัวอย่างด้วยต้องบอกว่าเราจะมาดูนะฮะว่าตัวอย่างในการเลือกชมรถมือสองสักคันหนึ่งเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นอย่างไรนะฮะแน่นอนว่าเราชอบรถคันไหนแล้วก็เดินไปดูคันนั้นใช่ไหมฮะแต่ยุคใหม่นะครับทุกคนเราต้องมาดูตรงนี้ด้วยและตรงนี้เนี่ยก็คือ ใบตรวจสภาพรถนั่นเองนะครับผมโอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยยุคสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราต้องมาดูแล้วนะว่าเอ๊ะมันตรวจ5ดาวหรือเปล่าว่าฉลากหน้ารถเนี่ยยังมีหรือเปล่าหน้าอะไรเนี่ยนะคราวนี้เราจะมาดูรายละเอียดด้านในนะฮะต้องบอกเลยว่ารายละเอียดด้านในนี่โอ้ทำไมมันปึกหนาอะไรขนาดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห ระดับคุณภาพอ่ะทุกคนคนดูดิจะตรวจรถคันนึงเนี่ยเขาดูสภาพรถของเราเขาดูโครงสร้างหลักๆนะฮะแล้วก็เขามีการให้ดาวนะฮะการที่ได้ 5 ดาวนี้ต้องบอกเลยว่า คือเป็นการการันตีนะฮะว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมหมดนะครับผมต้องบอกว่าเขาตรวจแบบละเอียดมากๆเลยนะทุกคนดูดิมีการถ่ายรูปอะไรเก็บไว้ด้วยนะครับละเอียดสุดๆ นี่แหละคือเกณฑ์การซื้อรถแบบใหม่ของรถมือสองของเรานะฮะเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราพยายามเต็มที่นะครับผมลูกค้าเนี่ยเอาจริงๆสมัยนี้นะผมเจอมาแล้วนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ภาคใต้เลยนะครับเขาชอบรถผม ราคาก็โอเค เงื่อนไขก็โอเค โปรโมชั่นก็ดี พอมาดูแล้วไม่มั่นใจเรื่องของสภาพรถนะครับวิดีโอคอลกันก็แล้วนะครับคุยกันโอ้โหไม่รู้จะช่องทางไหนก็แล้ว สุดท้ายนะครับ เจอ Good Inspection เข้าไปสบายใจได้เลย ลูกค้านี่มีความละเอียดสูงมากเลยนะ โอ้โห ต้องไปตรวจสอบบริษัทอีกว่า Good Inspection นี่มาจากไหนวะนู่นนี่นั่นอะไรแบบไหน โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ และเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้ลูกค้าของสมโภชทุกคนเนี่ยสบายใจให้ได้มากที่สุดนะครับ เราส่งรถเนี่ยไม่ต้องห่วงส่งขึ้นเหนือส่งลงใต้เราส่งมาหมดนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะส่งออกต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำนะครับผมวันนี้นะฮะเพื่อความสบายใจเพื่อความอุ่นใจของลูกค้านะฮะที่สมโภชเท่านั้นนะ ใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ เรามีโปรโมชั่นที่สุดพิเศษในท้องตลาดช่วงนี้เลยก็คือ ดอกเบี้ย 1%ตลอดสัญญา ใครสนใจต้องรีบติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ด่วนๆเลยนะครับ และใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆ คนในทีมงานสมโภชด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ